ตอนนี้เองนะคะทางด้านของจีนออกมาเตือนสหรัฐนะคะว่าการคว่ำบาตรถ่านหินรัสเซียเนี่ย อาจจะเป็นความสุ่มเสี่ยงมากๆนะคะที่ทำให้ตัวราคาถ่านหินนั้นพุ่งสูงในอนาคตค่ะทางด้านของกลุ่มอุตสาหกรรมของจีนออกมาเตือนนะคะว่าในการที่สหรัฐมีการดำเนินการคว่ำบาตรบริษัทถ่านหินของรัสเซียอย่างเข้มงวด อาจจะส่งผลทำให้ถ่านหินเนี่ยมีค่าความร้อนสูงทั่วโลกนะคะและมีราคาพุ่งอยู่ในระดับสูงในเร็วๆนี้นะคะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบ ต่อการส่งออกถ่านหินประมาณ1ใน5ของรัสเซียค่ะโดยการคว่ำบาตรที่สหรัฐกำหนดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์มุ่งเป้าไปที่บรรดาบริษัทผู้ส่งออกถ่านหินรายใหญ่นะคะ หลายบริษัทค่ะโดยการคว่ำบาตรเหล่านี้นะคะจะครอบคลุมไปยังหน่วยงานและองค์กรต่างๆเป็นจำนวนมากค่ะตั้งแต่ระบบการชำระเงินสถาบันการเงินไปถึงการผลิตพลังงานทั้งห่วงโซ่อุปทานนะคะการส่งออกที่ลดลงจากรัสเซียอาจจะช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับอุปทานล้นตลาดและบรรเทาแรงกดดันต่อราคาถ่านหินได้ ในขณะที่ทางด้านของอินโดนีเซียซึ่งเป็นผู้ส่งออกถ่านหินรายใหญ่คาดว่าน่าจะมีการส่งออกเพิ่มขึ้นนะคะทางด้านของคุณซูหุยเผิงค่ะซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จากสมาคมการขนส่งและการจำหน่ายถ่านหินของจีนออกมามองนะคะว่าอัตราภาษีส่งออกถ่านหินที่รัสเซียบังคับใช้เมื่อช่วงต้นเดือนนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกไปยังประเทศจีนซึ่งเป็นหนึ่งในคู่ค้าถ่านหินรายใหญ่ของรัสเซียด้วยนะคะทางด้านของข้อมูลจากทางด้านของเคปเลอร์ค่ะบริษัทวิเคราะห์ทางการค้าทางทะเลชั้นนำนะคะระบุว่าการส่งออกถ่านหินของรัสเซียในเดือนมีนาคมคาดว่าน่าจะแตะระดับต่ำสุดที่อยู่ในรอบประมาณอย่างน้อย7ปีด้วยกันค่ะ